ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Rain on Your Parade นะฮะ นี่เป็น part ที่ 2 แล้วกันเนาะ โดยในเรื่องก็คือจะต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ โดยคร่าวๆก็คือเกมนี้จะเป็นเกมที่เราได้รับบทเป็นก้อนเมฆเนาะ ทำการป่วนคนอื่นนะฮะ ตามงานอีเวนต์ต่างๆนั่นเอง ผมได้แอบเข้าไปวาดรูปไปนิดหน่อย มันสามารถเปลี่ยนรูปได้ <laughs> เป็นไง รูปเมฆ น่ารัก หน้าแบบ หมี โอเค ไปจัดการกันต่อเลย เราไปแล้วเราค้างกันไว้ตรงไหนวะ เลื่อนหาก่อน พอดีผมมาเลื่อนเล่นไว้ เลื่อนไปอย่างยาว โอเค แล้วเราจบที่ตรงนี้ใช่ไหม birthday party ใช่ไหม โอเคมาเล่นนี้ต่อแล้วกันจะปุ้ย <laughs> แล้วแบบ prop แบบกับหน้านี่อย่างเข้า เอ้ย เฮ้ย นี่มัน cameo มาจาก เราได้การ spot อยู่อยากให้การ์ดเจอตัวเรา cameo มันมาจากไอ้นี่นี่มา อะไรนะ Metal Gear ที่แบบ พอจะถึงด่านที่มีภารกิจเราจะแบบมี คนแบบเรดิโอมาหาเรา sneak เข้าไป sneak เข้าไป go go โอ้ ไม่หัน yeah sneaky peeky เล็ก อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย โอ้ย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 ขวามาขวามา Sneak solid sneak ไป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 รีบไปรีบไปอุ้ยอุ้ย ตกใจ ตกใจมาซะดังเชียว มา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 รีบไป yeah แล้วเขาไปไหนอะ นี่เหรอ นี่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  ไฟมาไฟมา Drop off them จัดไป นี่ครับเรามากู้ระเบิด ไหนนะ นี่ไง นี่ไง let's go boy เอาฝนไป อย่างชุ่มฉ่ำเลยนะ ไง Solid Cloudy อ๋อได้ที่มัดผมด้วย แบบ Solid Snake เชื่อแล้วว่าเกมมีคาเมโอเยอะเหลือเกิน <laughs> แบบจากเกมอื่นจากอะไรเงี้ย โอเคแล้วเราไปตรงนู้นใช่ไหม <laughs> ชอบอ่ะ ชอบหน้าจัด Destroy the yellow wheat ก็คือให้ทำลาย แป้งต้นแป้งเนาะเขาเรียกว่าต้นข้าว Corrode ก็คือสารพิษเนาะ all vehicle ทำลาย พวกพาหนะด้วย กรด soak all human ก็คือทำให้มนุษย์เปียกเหมือนเดิม scare off crows ก็คือไล่พวกอีกาไป โอเค เราทำภารกิจเล็กกัน ตรงไหนกันนี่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  crow แก crow ไปมายุ่งกับสวน เราถูกจ้างมานะโดยโทบี้แม็กไกวร์ <laughs> ตรงไหนนี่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  อีกาตรงไหนอีกนี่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  โคโรส ต้นไม้เหรอ นี่ไงรถไปก่อนละกัน รถโดนรถเฮ้ย ไหนนี่นี่ โอเค เหลือ vehicle นี่ไง มีตรงไหนอีกนะ เจ้ามนุษย์ เอารถไปซ่อนไว้ ไง มีกาด้วยเหรอ กาอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่นี่นี่ มาซ่อน มาซ่อน แล้วก็เหลือทำให้มนุษย์เปียกใช่ไหม อุ้ย อุ้ย รถพืชผักได้ด้วยเหรอ ไหนรถให้หมดสิ อาจจะเป็นแบบมินิ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น mini mission ที่แอบซ่อนไว้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า เนี่ยมันลดไปแล้วมันแบบมี interact กับเราอ่ะ แสดงว่ามันก็ต้องมีอะไรซ่อนไว้แน่ๆเติมน้ำก่อนนะ เต็มปอด จัดไป จุกน้ำ นี่ไง รดน้ำจนเบิดแล้ว เหลือคนอีกเหรอ อีกหนึ่งหน่วยนะ อยู่ไหนเอ่ย There you go ไป ไง ครบภารกิจ เดินหน้าต่อ <laughs> เรามีศัตรูด้วยด็อกเตอร์ดรายสเปล นั่นมาอะไรกันน่ะที่ฉันกำลังเห็นอยู่น่ะเจ้ามันเจ้าก้อนเมฆโง่กำลัง เข้ามาหาฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้นี่มันโจโจ้นี่มา ไม่รู้ยังไงกันว่าฉันชั่วร้ายขนาดไหน ถ้าแกยังสับสนยังงงอยู่ถ้าไม่รู้เลยนะฉันจะอธิบายให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ฉัน อายุ8 ขวบนะ อะไรวะเนี่ย เมื่อฉันอายุ12ฉันอาบน้ำ I took a bath which only further fuel my wrath อาบน้ำทำให้ฉันโกรธการอาบน้ำทำให้ฉันโกรธนะ I said no more I won't be wet ไม่พูดท่าอีกต่อไปแล้วฉันไม่อยากจะเปียกมันเปียกอะไรวะไม่อยากจะเปียก ไม่มีฝนอีกต่อไปแล้วไม่มีเหงื่อออกไม่มีน้ำไม่มีอะไรทั้งนั้นฉันก็คือด็อกเตอร์ Dry Spell of villainous cause อ๋อก็คือตัวร้ายเป็นด็อกเตอร์ตัวร้าย and you have fallen into my paws แกกลับตกกลับฉันแล้วแกตกเขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละ ด็อกเตอร์ dry spell dry ว่าแห้ง spell is where you meet your doom ที่นี่แหละคือแกที่เจอสถานที่ที่แกเจอโชคร้ายเจอจุดจบอย่างฉัน Turret ก็คือป้อมปืนป้อมปราการอย่างนี้ go boom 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 โอเค get through the canyon and soak the generator ก็คือผ่านแคนยอนนี้ไปให้ได้หุบเขานี้ไปให้ได้แล้วก็ทำให้ generator เครื่องปั่นเสียเปียกน้ำอะไรอย่างนี้ Do not run out of water ก็คืออย่าให้น้ำหมด แล้วก็ don't get hit อย่าโดนโจมตี เนี่ยเราอ้อมหลัง เราสเต็ป หุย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  เราโหดเราจุกเดือดอยู่แล้วเอ้ย เอ้ยเราจุกโหดอยู่แล้วโบ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยแน่สเต็ปจุกเออ เออ นี่ไง soak the generator โอ้แต่เราอยากเอาใหม่อ่ะ เราอยากให้มันสำเร็จทุกอัน โอ้โดนอีกแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เราสาผ่านมาได้แล้วนะ โอเค ไม่เป็นไร ช่างมัน ทำซะแสบเชียว ช่างเป็นความคืบหน้าการเดินทางอะไรที่มันเยียบยอดขนาดนี้จ้ะเจ้าหนุ่มน้อย เจ้าหนุ่มก้อนเมฆหนุ่ม โอ้โห one day you will be as big as me สักวันหนึ่งหนุ่ม แกจะตัวใหญ่เท่ากับฉันเลยล่ะนะ เจ้าหนุ่ม รู้ไหมมาแกรู้มาก่อนไหมว่า ก้อนเมฆบางก้อนน่ะ ก็มีพลังของสายฟ้าด้วยนะ the power of thunder มันเป็นความสามันสามารถเรียนรู้กันได้นะพลังนี้ นายอาจจะถามนะ ใช่แล้ว you can purchase new power นายสามารถซื้อพลังใหม่ๆ ได้ที่ Cloud Buck ได้เลย and you can obtain Cloud Buck by trading in Thunder Coin และนายก็สามารถเป็นเจ้าของ Cloud Bucks ได้จากการแลกเปลี่ยนใน Thunder Coin ด้วย Thunder Coin ยังไงล่ะ เหรียญสายฟ้า And Thunder Coin come in a pack of 12 you can purchase for just kidding อ๋อ ตอนแรกโดนหลอกขาย <laughs> โดนหลอกให้เติม <laughs> There are no currency or microtransaction here ก็คือที่นี่ไม่มีค่าเงินอะไรหรอกนะ You unlock things simply by playing the game นายสามารถปลดล็อกพลังได้อย่างง่ายดาย เอ้ย ไม่สิ นายสามารถปลดล็อกพลังใหม่ เรื่องสิ่งใหม่ๆได้อย่างง่าย โดยการเล่นเกมไปเรื่อยๆนะ ช่างเป็นคอนเซปต์แนวคิดอะไรที่เยี่ยมยอดขนาดนี้นะ เสร็จไปครับลุงปะปะ Unlock Thunder Ability Thunderlicious Try it now ทำไงอะ ให้ลองพลังใหม่เหรอ ทำไงอะ Z อ่ะ เฮ้ย ของลี นี่ไง นี่ไง เฮ้ย The power of the god อะไรอ่ะ นี่ไง เราปล่อยสายฟ้าได้แล้ว Soak all humans อ๋อ อ๋อ in case ถ้าเจอล่มแล้วก็ นี่ไง มันเอาไว้จัดการกับล่มใช่ไหม อ๋ออันนี้เป็นแคมป์เว้ย Cloudy Cloudy Help ก้อนเมฆก้อนเมฆช่วยด้วย ที่นี่คือ สถานที่ที่ฉันเติบโตมา The pond where I had my first crush สถานที่นี้ก็คือมี ที่ฉันเจอ คนที่ฉันชอบคนแรกด้วยนะ and bought my อ๋อ <laughs> bought my first Nintendo Switch Nintendo Switch มาให้ อ๋อที่ซื้อ Nintendo Switch เครื่องแรกของฉันน่ะนะ โอเค and now these human they are invading our land แต่แล้วพวกมนุษย์พวกนี้มันก็บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของเรา ด้วยเต็นท์ด้วยไฟของพวกมัน นายรู้วิธีการจุดไฟ เซตไฟทำให้ไฟไหม้ป่าเหล่านี้ไหม ฉันต้องพาภรรยาฉันไปซ่อนก่อนนะ แล้วก็ลูกๆฉันด้วย Ribbit please scare them off ช่วยทำให้พวกเขากลัวดี คุณก้อนเมฆ คุณเป็นความหวังเดียวของพวกผมนะอะไรอย่างนี้ Ribbit โอเค จะปุย burn out tents ก็คือเผาเต็นท์ให้ราบ put out a campfire ดับไฟให้หมด แล้วก็ feed the bear feed the bear อย่างไร อุ้ยทำไมคนตัวใหญ่จุง กระดานใหญ่เนี่ย นี่ไง มาทำเพื่อเรา เอาไป เอาไปไฟไหม้ป่า นี่ไง ไฟไหม้ครับ อุ้ยเดี๋ยวน้ำหมดแต่น้ำหมด อ๋อเราต้อง ล้อหลอกแกะให้โดน ให้ไปโดนไอ้นี่เหรอโดนแบร์โดนหมี โดนหมีกิน แล้วหมีอยู่ไหนอะ อันนี้ไงนี่เอ้ยจะเจออีกแล้วไปไหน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 มานี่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  เข้าไป ไม่นะ เฮ้ย รดน้ำต้นไม้หมีได้ปะ เฮ้ย ไม่ไหวติงเลย แล้วเต็นท์อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ แคมป์ไฟเหลืออีกที่หนึ่งเหรอ แล้วก็เต็นท์อีกอันหนึ่ง เต็นท์ เราเผาไปหมดแล้วนะ ไหนอ่ะ อย่าบอกนะนี่ ยังมีคนที่ไม่โดนฝนเราอีกเหรอ อีกคนหนึ่งนี่ไง เรียบร้อย เรานี่มันโหดจริงๆเลย Decor Unlock <laughs> ไว้มันตรงนี้กันละกันให้มันจบเป็นเส้นๆไป โอ้ hello there โอ้ว่าไงหวัดดีเจ้าก้อนเมฆน้อย โชคดีจังเลยนะที่เห็นนายอีกครั้งหนึ่งน่ะ It's been much too sunny for much too long โอ้มันช่างร้อนแล้วก็ร้อนมานานแล้วน่ะนะ I'm glad we will finally get some rain ฉันดีใจเหลือเกินที่สุดท้ายแล้วจะได้ ฝนตกกันน่ะ You know how I love rain so much รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงรัก ฝนมากนะขนาดนั้น มันช่วยให้พืชผลของฉันโต แน่นอน ฝนมาถึงเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมยังไงล่ะ เมื่อตอนเด็กๆน่ะฉัน คุ้นชินกับการ เปียกซกไปทั้งตัว But oh my, I have trouble for different thought today. Maybe you could help. แต่ว่าวันนี้ฉันมีปัญหาบางอย่างนะ นายช่วยฉันทีได้ไหมคุณก้อนเมฆ Look like my sheep babies have escaped the pin or the pen ก็คือดูเหมือนกับว่า จะมีลูกแกะของฉันนะออกมาจากเล้า When you be a deer, would you be a deer and chase them back? อ๋อ ช่วยไปตามพวกเขากลับมาได้ไหม ขอบคุณนะที่รัก อ๋อ ก็คือต้อนให้กลับเข้าไปในคอก Do not let black sheep get in โหหยาบจัด มานี่เลย ไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปด้วยเราอ่ะ เออ เข้าไป เข้าไปไหมวนกลับไป เลี้ยวกลับไป เอออีกนิดนึงนิดนึง สุดยอดไปเลย เป็นไง สเต็ป การล้อหลอก1-2 ล็อกกี้ เนาะมีเข้าเมืองด้วยเว้ย Rack up many point อ๋อ เหมือนภารกิจอันนั้นใช่ไหมก็คือทำลาย ไม่ใช่ทำลายสิ ทำสกอร์ให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลาที่มีจำกัดนะ ให้ลองทำอะไรแปลกๆดูเผื่อจะเพิ่ม point ได้ เออทำอะไรเดี๋ยว มีน้ำมันไหม <laughs> จะเผาอย่างเดียวเลย นี่ไงโอ้ยของจริง มีไฟไหม โอ้ยติด เฮ้ย เฮ้ย น้ำหมด อดล้างตูด เฮ้ย น้ำหมดเหรอ ทำอย่างไร เนี่ยเหรอ อะไรอ่ะ เอ้า ไม่ให้เราเก็บอ่ะ นี่เติมก่อนเติมก่อน บุโซก โอ้ คะแนน 2,600 โอ้ไม่ อะไรอ่ะ อุ้ย เหมือนมาริโอเลย แบบมีโหมดโตวิ่งไวอย่างนี้ด้วย ไม่ โอ้โห 500,000นี่เล่นไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ my gosh เย้โนเราได้แค่ 2,000 เอง <laughs> น่าเกลียดจัด เรา แวะก่อนละกัน